มันต้องใช้
ใช้บิดอะไร
บิดสีขาวแล้วก็ตัวสี ขาวกัน
เออ เออ
ถ้าเราได้ตัวสีดำอ่ะ
อืม
เราก็ใส่ตัวสีดำแล้วก็ใส่ตัวแล้วก็ใส่แล้วเช็ดสีดำ
เจอพี่ภูมิหน่อยเออ เออ เออแล้วเจ็ดหนึ่งหกศูนย์เนาะ
นั่นแหละแล้วเช็ดหนึ่งศูนย์
โอ้โหเก่งว่ะ
ถ้าเซตหนึ่งอ่ะโอ้โห โคตรปลอมอ่ะ
เออ
ไอเช็ดตัวหนึ่งโคตรของปลอมอ่ะ
เออ
ถ้าแล้วเช็ดตัวหนึ่งอ่ะของแท้
โอเคอ่ะเดี๋ยวป้าจินซื้อให้ป้าจินซื้อดานซอสสีดำให้
นั่นแหละ
เออ
แต่หนูชอบไอตัวไอ้นี้ว่ะ
ดานซอสสีดำแพงกว่า Phoenix Wing นะผมดูราคามาแล้ว
โอ้โห เดินดูราคาหนูดิ
Phoenix Wing ยังไม่ถึงพันนะแต่ดานซอสได้ถึงมั้งตอนเนี้ย
โอ้โหตอนนี้เราเราหนูให้มันดู
ของแท้เป็นพันเลยนะพี่
โอ้โห ถ้าดันซอสตัวห้อง
ดานซอสน่าจะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบมั้งตอนเนี้ย
โยนนี่กินเจอ ดันซอสตัวสองอัน แล้วมันมีนี่ไงวะ ตัวตัวเนี่ยตัวปลอมก็ตัวจริง
เคยจะกดซื้อให้แล้วแต่ว่า
ได้ดูนะ
มันอยู่ที่มีสายเปล่าใช่
ได้ดูให้ดู
ผมไปดู ถ้าไปซื้อตัวซื้อในกลุ่มผมว่าจะถูกกว่านะ ผมเห็นอยู่ ทุกคนผมผมขาดอีกสองแดงไงยังไม่มีใครเติมให้เลยนะ ใช่แค่ตัวมันหกร้อยเก้าสิบอะคือแพงแล้วนะ แค่ตัวของแต่งแล้วก็บิดอะ ผมก็ต้องศึกษามาให้ยิวนั่นแหละเพราะว่าจะแต่งให้ยิวแล้วก็เอาไปเอาไปแข่งไง สวัสดีครับคุณเฟิร์น ทุกคนผมเหลืออีกสองแดงจะได้จะได้ยี่สิบแดงแล้วยังไม่มีใครเติมให้ผมเลย ฝากเติมให้กันนะพี่นานาพี่นานาช่วยช่วยเติมให้ผมได้นะ ปิดให้ดองได้นะครับขาดสองแดง ขาดอีกสองแดงจะได้ยี่สิบละ คุณแตงโมสวัสดีครับ นี่มาละยูไปเอาของแต่งแล้วไปเอามาละ เอ้ยระวังเงียบไอแพดวางดี วางดี ทุกคนมาช่วยเติมพลังใจให้กันหน่อยได้ไหมขาดอีกสองแดงจะได้ยี่สิบแดงแล้วไม่มีเพลงเปิดแล้วนะเพราะว่าแบตแบต ไอแพดหมดแล้วไปครับพรุ่งนี้ไปโรงเรียนครับสี่ทุ่ม
ถ้าหนูอะ
ไปครับไปกันหมดเลย พรุ่งนี้วันจันทร์จ้า ฝากนางฟ้านางสวรรค์มาปิดเทปกับผมได้ไหมขาดอีกสองแดงจะได้ยี่สิบแดงแล้วนะทุกคนจ๋า ไม่มีนางฟ้ามาปิดให้ผมเลยเหรอ คนละหนึ่งแดงก็ได้นะ ผมจะเปิดผมจะไปไปเอารางวัลไปติดวันที่ยี่สิบครับ คือมีแน่ๆแล้วแหละยี่สิบแดงอะไรเงี้ยอืมแต่ตอนนี้ขาดอีกสองแดงจะได้ยี่สิบยี่สิบแดง มาช่วยส่งกำลังใจให้กันหน่อยได้ไหม กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะทุกคน พี่โมชิตาสวัสดีครับ ชมพูคือออมสินครับเลขตามนี้เลย พี่โยแสดงเก่งมากขอบคุณครับน้องเฟิร์น ใครควรจวนเหมือนใจจะขาด สองแดงสุดท้ายทำไมมันได้ยากจังเลย มีใครบ้างไหมจะเมตตาดาวร้าย อยากได้อีกสองแดงสุดท้ายมันจะได้เป็นยี่สิบแดง ไม่เกี่ยวกับรางวัลยิวเลย